ตั้งนานคิดถึงจุงปุงปุงน่ารักชิบปุงเลย ไม่เจอแล้วผมโคตรคิดทุงเลย ถูกใจแต่เธอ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 คนเดียวรู้เปล่า น่ารักชิบปุงเลย ได้เจอแล้วผมเข้าไปอุ้งเลย ก็เธอน่ารักชิบปุงปะรุงปุงปุงปะระรุงปุงปุง ปุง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  ปุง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  ปุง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 ปะรุงปุงปุงปะระรุงปุงปุง ปุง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  ปุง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  ปุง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 ปะรุงปุงปุงปะระรุงปุงปุง
คิดถึงคิดถึงไม่ไหวผมมีเงินที่จะพอให้ใช้แล้วเธอไม่ต้องทำอะไรให้ไปเธอแค่น่ารักเพียงเดียวได้ไหมเวลาเธอยิ้มมือประสงค์ไม่ไหว story เธออยู่หน้าไฮไลท์วันเสาร์จะเจอได้ไหมถ้านัดสยามจะมาใช่ไหมไม่ว่าวันหยุดธรรมดาหรือว่ากี่สัปดาห์ว่างหรือหยุดให้เธอมาคืนวันศุกร์ภาวนาให้เธอว่างมีเวลา